สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว fareena aunnual รหัสนักศึกษา 6420710410 วันนี้ก็มานำเสนอเกร็ดประวัติศาสตร์เรื่องทำไมออสเตรเลียจึงมีปัญหาชาติพันธุ์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาทำความรู้จักกับชนเผ่าอะบอริจินเจ้าถิ่นออสเตรเลีย ก็คือชาวอะบอริจินนะคะจะอยู่กันเป็นเผ่าเล็กๆ บ้างก็ตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นหลักแหล่ง บ้างก็ดำรงชีวิตคล้ายกลุ่มชนเร่ร่อน บทบาทของฝ่ายชายคือ การเป็นนักล่าและพิทักษ์รักษากฎหมาย ส่วนฝ่ายหญิงจะคอยดูแลเลี้ยงดูเด็ก หุงหาอาหาร ซึ่งฝ่ายหญิงก็จะมีกฎและพิธีกรรมเฉพาะของตนเช่นกัน ชาวอะบอริจินรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ และฤดูกาลของพืชชนิดต่างๆ ไม่ล่าสัตว์หรือเก็บเกี่ยวพืชผลจนถึงขนาดที่จะนำไปสู่การสูญพันธุ์ ค่ะ สาเหตุของการนำไปสู่การมีปัญหาชาติพันธุ์นะคะ ก็คือประวัติศาสตร์ของดินแดนและประชากรที่อาศัยอยู่ในเครือรัฐออสเตรเลีย รวมถึงชนพื้นเมืองที่อยู่มาก่อน และชาวอาณานิคมที่อพยพเข้ามาในภายหลัง ผู้คนที่เข้ามาอาศัยเป็นกลุ่มแรก คือชาวอะบอริจินอพยพมาจากทวีปเอเชียมาตั้งรกรากอยู่ในทวีปออสเตรเลีย เมื่อประมาณ 40,000 ปีก่อน พวกเขาอยู่อาศัยในดินแดนแห่งนี้ด้วยความสงบสุขมาช้านาน ก่อนที่คนผิวขาวจากยุโรปส่วนใหญ่เป็นนักโทษอุกฉกรรจ์จากอังกฤษหรือบรรดานักล่าปลาวาฬ นักล่าแมวน้ำจะมาเยือนทวีปเป็นครั้งแรกเมื่อ 200-300 ปีก่อน พอขึ้นฝั่งได้ไม่นาน ชาวยุโรปที่เข้ามาในสมัยนั้น คิดว่าชาวพื้นเมืองไม่ใช่คนแบบชาวยุโรป หรือมีความเป็นมนุษย์ไม่เท่าชาวยุโรป โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตา เช่น ผมหยิก ผิวดำ ขาลีบ ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีสัตว์พาหนะ เฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแบบที่มนุษย์เจริญแล้วมี ด้วยเหตุนี้ชาวอะบอริจินหรือกลุ่มชาติพันธุ์จึงถูกฆ่าเหมือนสัตว์ป่า และมีปัญหากันมาโดยตลอด เมื่อชาวอาณานิคมที่อพยพเข้ามาขับไล่ชาวอะบอริจิน เนื่องจากเห็นว่าไม่มีเอกสารสิทธิเหนือดินแดนที่ตนอาศัยอยู่ บ้างก็ถูกใช้กำลังขับไล่ หลังสงครามโลกครั้งที่สองได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงนโยบายดูดกลืนเป็นอย่างมาก ชาวออสเตรเลียผิวขาวจำนวนมากเริ่มตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมกันที่เลือกปฏิบัติต่อชาวอะบอริจิน ชาวออสเตรเลียที่ไม่ใช่ชาวอะบอริจินได้ร่วมกันลงคะแนนสนับสนุนให้มีการให้สถานภาพความเป็นพลเมืองแก่ชาวอะบอริจินและคนพื้นเมืองของหมู่เกาะในช่องแคบทอร์เรส และให้อำนาจแก่รัฐบาลของเครือจักรภพในการออกกฎหมายดังกล่าวในทุกรัฐ โดยรัฐจะต้องให้บริการแก่ชาวอะบอริจินเช่นเดียวกับพลเมืองอื่นๆ ทุกประการ